สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องยายน้อยพาทำ Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะยายจะพาทุกคนมา รู้จักกับฤาษีผสมสายพันธุ์เพาะเมล็ดอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราไปทำความรู้จักกับฤาษีผสมสายพันธุ์ใหม่กันเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนคะฤาษีผสมมีมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ ทุกคน มีทั้งสี หลากหลายแล้วก็สีพื้น สีสด สีเขียว สีดำ มีทุกสีเลยนะคะทุกคน วันนี้ยายก็นำฤาษีผสมสายพันธุ์เพาะเมล็ดอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีลักษณะเด่น มีลักษณะและสีสัน ที่สวยงาม น่าจับตาหรือว่าน่า น่าที่จะนำมาสะสมนำมาประดับบ้านเรือนของเรานั่นเองนะคะฤาษีผสมสายพันธุ์นี้น้องจะมีลักษณะเด่นคือสีน้องจะ ดุดันเข้มดุดันเลยนะคะแต่แฝงด้วยสีสันที่ สดใสและก็ตัดกับพื้นใบพื้นสีใบของน้องมากเลยนะคะ เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดนะคะ ยายได้แบ่งมาจากน้องเพื่อนกลุ่มฤาษีด้วยกันนะคะ สีนี้นะคะน้องจะมีสีลักษณะสีดำ สี ค่อนข้างจะเป็นม่วงเข้ม และพอเวลาน้องกัดสีนะคะ สีนี้น้องจะมีลักษณะสีหลายสีมากเลยนะคะ ทุกคน ลักษณะใบของน้องนะคะ น้องจะมีลักษณะใบขนาดใหญ่นะคะ โดยพื้นใบจะเป็นพื้นใบขรุขระนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอบใบก็จะจะเป็นขอบหยักนะคะ ใบจะมีลักษณะหยิก แล้วก็ มีลักษณะที่ สวยเข้มสำหรับสายที่ชอบสายเข้มนะคะ ถ้าน้องกัดสีเต็มที่นะคะ น้องจะมีลักษณะสีสันหลายสีมากเลยนะคะ ณ ตอนนี้น้องจะมีเป็นสีม่วงเข้มถึงดำเลยนะคะ ก้านใบจะเป็นสีม่วงนะคะทุกคน และลักษณะสีใบที่กัดสีบางส่วนณตอนนี้นะคะ จะมองเห็นเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีส้มนะคะ ณ ที่มองเห็น บ้างโดยที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใบนะคะของน้องสีที่ออกมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องจะมีลักษณะสีสวยเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ทุกคนดูนะคะว่าสีน้องสวยมากค่ะ เป็นสีที่น่าสะสมมากเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ สำหรับสายที่ชอบสีเข้มนะคะทุกคน ยายแนะนำเป็นสีนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ฤาษีผสมสายพันธุ์นี้ ลักษณะน้องเป็นที่เป็นฤาษีผสมที่มีเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ทุกคนดูใบนะคะ ใบจะหยิกทั้งใบเลยนะคะ ต้นก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงนะคะ สีลำต้นของฤาษีผสมสายพันธุ์นี้มีสีม่วงนะคะทุกคน สีม่วงม่วงเข้มเลยทีเดียวนะคะ และน้องก็เป็นไม้ที่ดูแลง่ายมากเลยนะคะ สามารถที่จะฤดูฝนรดน้ำ ตอนเช้ารอบเดียวนะคะ ถ้าไม่ไม่ได้เจอฝน แต่ถ้าเจอฝนเราก็ไม่ต้องรดนะคะทุกคน ถ้าฤดูหนาวฤดูร้อนก็จะรดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะทุกคน ดินที่ใช้ในการปลูกจะเป็นดินร่วน และโปร่งมากๆนะคะสำหรับฤาษีผสม น้องเป็นไม้อวบน้ำนะคะ น้องเป็นไม้ที่ชอบนะชอบน้ำ ชอบดินชื้น แต่ว่าไม่ชอบดินแฉะนะคะทุกคน เราต้องให้ดินเขา มีความแห้งบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่แห้ง ปล่อยให้น้องแห้งเพื่อจะไม่ให้น้องเกิดเชื้อราได้ง่ายนั่นเองค่ะ และคลิปนี้ยายก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป วันนี้ยายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ